เที่ยวป่ามาผมไปเที่ยวกับพรานเนี่ยการล่าที่น่ากลัวที่สุดคือนั่งห้างเพราะนั่งห้างเนี่ยต้องนั่ง หาขัดบนง่ามไม้คาคบไม้ที่ มันป่าทึบจริงๆเท่านั้นบริเวณที่มีโป่งก็คือ สัตว์กินพืชมันจะต้องกินดินโป่งไม่ดินโป่งก็เป็น บ่อน้ำน้ำซับที่สัตว์มันต้องกินน้ำก็หากิ่งไม้ต้นไม้ที่ระยะพอเหมาะถ้าใกล้เกินไปก็ไม่ดีสัตว์มันจะระแวงมันรู้ตัวห่างเกินก็อาจจะยิงไม่ถึงยิงไม่ถูกแล้วการนั่งห้างเนี่ยเป็นธรรมเนียม ผ่านทุกคนที่นั่งห้างไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะไม่ลงจากห้างก่อนสว่างเพราะเขามีความเชื่อว่าลงไปก่อนสว่างเสร็จทุกรายเคยนั่งคนเดียวเพื่อนอยู่อีกต้นหนึ่งห่างออกไปก็มืดนะโอ้โหรู้ว่ามันน่ากลัวจริงๆเพราะว่าป่าเนี่ยขนาดก่อนมืดเราดูนะต้นไม้ต้นนี้ต้นนั้นสูงบ้างต่ำบ้างแต่พอมืดเข้าไอ้ความเงียบสงัด ลมกลางคืนในป่ามันมีเขามีอะไรบางทีลมมันโยกต้นไม้ เหมือนกับ ผีปีศาจมันโยกเยกอะไรเงี้ยแล้วก็เสียงนอกจากเสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้ใบไม้แล้วก็คือสัตว์ป่าป่ามันมีสัตว์เล็กๆน้อยๆมากมายเสียงแมลง เสียงตุ๊กแกในป่าก็ไม่เหมือนตุ๊กแกบ้านบางทีมันเข้าไปร้องในโพรงไม้เสียงเหมือนตะแก่ยายแก่ร้องสัตว์ที่น่ากลัวมากๆคือไอ้พวกบ่างเนี่ยเป็นกระรอกตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่กว่าแมวเท่าหมาย่อมๆแล้วมันมีพังผืดระหว่างขาหน้ากับขาหลังมันกางแล้วมันล่อนได้อย่างเงี้ย บางแก่ๆเนี่ย มันจะร้องบางทีบางมันไม่ได้ร้องตลอดเวลานะนานๆทีบางทีดึกๆเสียงร้องของบางน่ากลัวมากผมเคยได้ยิน ไม่ได้ได้ยินบ่อยๆนะนานๆครั้ง ถ้าอยู่คนเดียวได้ยินเสียงบางร้องนี่โอ้โหปอดแหกเลย มันโหยหวน เหมือนคนเจ็บปวดคนที่กำลัง อยู่ในอารมณ์ในอาการที่มันทรมานอะไร มันโอดโอยแบบนั้นน่ะแล้วบรรยากาศความมืดสนิทป่าที่มืดเนี่ยหิ่งห้อยผ่านมาตัวเดียวยังเห็นสว่างเลย เมื่อปีประมาณ 2512-13 เนี่ยตำรวจที่อำเภอสนามชัยเขตซึ่งเป็นเขตป่าของแปดริ้วเนี่ยตอนนั้นท่าตะเกียบยังไม่มีตำรวจบอกว่าไปทำคดีคนโดนสัตว์ทำร้ายเนี่ยหมู ฆ่าคนมากกว่าเสืออีกหมูป่าเนี่ยมันดุร้ายนะเขี้ยวมันอย่างนี้เลยแล้วก็มันใกล้ชิดมันมีเยอะแล้วมันอยู่กับคนเพราะว่าคนปลูกพืชปลูกทำไร่อะไรหมูป่ามาลงมากวนชาวบ้านก็เอาปืนแก๊ปไปยิง ปืนแก๊ปมันก็ไม่แม่นแล้วก็ไม่แรงพอเอาไม่อยู่หมูป่ามันแข็งแรงมันขวิดทีเดียวขาแทบขาดแล้วก็ขวิดจนไส้ไหลตายก็มีสมัยก่อนเสืออาจจะเยอะพอๆหรือเยอะกว่าช้างผมเจอที่โดนช้างไล่ไม่ถึง5ครั้งขนาดเที่ยวมาหลายสิบปีนะแต่เสือเนี่ยเคยเจอ คนกลัวเสือเนี่ยเหมือนกับกลัวผีคือเราใช้จินตนาการบางทีเสือเนี่ยมันไม่อยากยุ่งกับคนหรอกปกติเสือมันก็พยายามออกห่างคนนะผมเจอจังๆก็คือ ไปกับพานชาวบ้าน ประมาณปี 2510 ไปคลองศรียัดซึ่งเดี๋ยวนี้เขามาสร้างเขื่อนที่หลังเป็นเขื่อนศรียัดมันจะเป็นวังน้ำเป็นช่วงๆเขาเดินไปอาบน้ำกันเสียง น้ำกระเพื่อมเสียงน้ำกระเพื่อมจ๋องแจ๋งอยู่ในวังน้ำที่เราจะไปอาบพอเราเดินไปเราก็ไม่ระวังตัวไม่ได้ไปคนเดียวก็ไม่กลัวอะไรก็เดินคุยกันไปปรากฏไอ้ตัวอยู่ในน้ำมัน โครมขึ้นมาเห็นไวๆ หลายพร้อยเลยเสือโคร่งมันอาบน้ำอยู่เสือโคร่งมันชอบอาบน้ำนะ ชอบอาบน้ำชอบแช่น้ำเพราะนั้นใครหนีเสือโคร่งอย่าโดดลงน้ำนะงูพิษเนี่ยน่ากลัวมากเพราะในป่าในงูเห่างูจงอางงูที่น่ากลัวที่สุดงูกระปะงูกระปะตัวเล็กนิดเดียวตัวขนาดนิ้วเนี่ยนิ้วกลางนิ้วใหญ่สุดก็เท่าหัวแม่มือแล้วมันลายดอกๆเหมือนใบไม้แห้งแล้วมันชอบอยู่กับพื้นนอนนิ่งๆตัวเล็กๆถ้าเราใส่สมัยนั้นผมก็ไม่ได้ใส่บูทก็ใส่รองเท้าผ้าใบธรรมดาแล้วมันถ้ามันกัด แถวตะตุ่มแถวลายเหนือรองเท้าก็ ตายลูกเดียวแล้วไอ้งูกระปะเนี่ยถ้ารอดตายนะแผลมันจะเน่าไปอีกนานบางทีเสียขาไปเลยแล้วยังมีต่อหลุมอีกต่อหลุมนี่มีจริงๆนะบางคนไม่เชื่อมีจริงๆต่อหลุมคือต่อชนิดหนึ่งซึ่ง มันจะขุดโพรงอยู่ใต้ดิน แล้วดุร้ายมากถ้าเราไม่รู้เราเหยียบมันดินผุบลงไป ต่อนี่เป็นแมลงไม่ใช่คนละประเภทกับผึ้งนะผึ้งนี่กินน้ำหวานต่อกินเนื้อนะเคยรู้ไหมว่าต่อเนี่ยไม่ได้กินน้ำหวานต่อกินเนื้อกินเนื้อสดเนี่ยเนื้ออะไรก็ได้ อย่างผมไปภูกระดึงกัน กลุ่มใหญ่เลยตอนนั้นนะได้เดินป่าปิดคำว่าป่าปิดคือเดินจากน้ำตกไอ้เพนพบผลพบอะไรเนี่ยตัดลัดไปด้านหลังแล้วไปออกผาลมสักปกติคนจะเดินริมหน้าผาไปเรื่อยผ่านผานาน้อยผาเหยียบเมฆผาอะไรแต่อะไรไปจนถึงผาลมสักซึ่งอยู่ไกลสุดก็หลายกิโลอยู่แต่มันมีป่าปิด โอ้ยมหัศจรรย์สวยงามมากลำธารบางสายเนี่ยมีมอส คลุมหุ้มเหมือนกับกำมะหยี่ไอ้โต๊ะสนุกเกอร์เลยเขียวแล้วงั้นก้อนหินทุกก้อนเป็นแบบนั้นหุ้มกำมะหยี่แบบนั้นเลย สวยมากน้ำตกก็ใสแจ๋วใสเป็นกระจกเลยมาออกผาลมสักได้ตอนบ่ายเย็นนู่น เหนื่อยแทบตายปรากฏว่าพายุมา ฟ้าคะนองทั้งลมพายุทั้งฟ้าฟ้าผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงแลบแสบ ตาเลยแล้วก็ไม่มีที่หลบต้นสนเราก็ไม่กล้าหลบเพราะมันผ่าเปรี้ยงต้นสนผ่าสองซีกเลยนี่เห็นกับตาเลย ฟ้านะความแรงของสายฟ้านะผ่าต้นสนออกเป็นสองซีกเนี่ยก็ไม่รู้จะไปหลบที่ไหน ก็นั่งหมอบๆคลานๆกัน จนฝนหายเปียกโชกหมดเนี่ยหนาวสั่นเลย ไฟป่าเนี่ยมันเกิดในป่าจริงๆนะป่าที่ยังทึบยังอะไรอยู่มันจะเกิดแทบทุกปีเพราะว่า หน้าร้อนแล้งเนี่ยต้นไม้ในป่าโดยเฉพาะป่าเสื่อมโทรมหน่อยมีชาวบ้านเขาไปถางเผาเนี่ยมันจะมีต้นพืชชนิดหนึ่ง เป็นพวกต้นอ้อ เขาเรียกหญ้าขโมงเป็นหญ้าคล้ายๆหญ้าคาหญ้าขโมงนี่ต้นใหญ่สูงหน่อยจะขึ้น เป็นดงกว้างเลยแล้วพอแล้งจัดๆไอ้ต้นนี้มันก็แห้งหญ้าขโมงพอแห้งเนี่ยมันติดไฟเป็นเชื้อไฟอย่างดีแล้วลุกลามเร็วมากๆแล้วเมื่อในป่าเนี่ยถ้าเกิดไฟนะ ลม ความร้อนเนี่ยความกดอากาศมันจะเรียกลมลมจะแรงมากๆมีอยู่ครั้งหนึ่งผมไปนอนป่า อ่างลือในตรงนี้ทางนั้นเขาเรียกคลองกำจัง มันมีคำว่าป่าซากป่าซากก็คือป่าที่ชาวบ้านไปเผาถางแล้ว มันก็มีต้นหญ้าขโมงนี่เยอะไปกันรถจิ๊บเพื่อนไปพักนอนกันไอ้เพื่อนที่ออกล่าสัตว์เขาก็ไปส่องไฟกันเราผมเองผมไม่ล่าก็นอน กินข้าวกินเหล้าคุยกันอะไรนอนดูเดือนดูดาวพอดึกๆเข้าไอ้ป่าที่ว่าหนาวๆทำไมมันร้อน ผมตื่นขึ้นมาเป็นคนแรกเห็นก็ตกใจเลยเฮ้ยตื่นเร็วไฟป่าไฟป่ามันมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะมัวแต่หลับกันเหนื่อยเพลียหลับไฟป่ามาก็รีบตะกุยตะกายเก็บข้าวของโยนใส่ท้ายรถจิ๊บรถจิ๊บเล็กก็เล็กนิดเดียวนะถ้ามันล้อมรอบแล้วไม่มีทางหนีเป็นได้ก็นี่เรามีรถจิ๊บก็ลุยไปไอ้คนขับก็ ขับกระโดกกระเดกทางมันขรุขระใช่ไหม บางช่วงมันไหม้อยู่แล้วเราก็กลัวยางระเบิดแล้วรถก็เป็นรถเบนซินเราก็กลัวน้ำมันติดไฟระเบิดโอ้โห มันไหม้เนี่ยขน แขนผมเนี่ยขนไหม้หมดเลย ผมเชื่อว่า 80% เนี่ยเกิดจากคนไอ้เกิดจากที่ต้นไม้เสียดสีหรือว่าน้ำค้างที่มันรวมแสงนั่นโอกาสมันสัก 2% ได้มั้งส่วนใหญ่คือคน หนึ่งคนมักง่ายดูดบุหรี่ดูดเสร็จก็โยนยิ่งชาวบ้านในป่าในดงเขาไม่มาเอาเท้าขยี้ให้ดับหรอกกับอีกอย่างที่สองก็คือเขาต้องการพื้นที่ปลูกพืชปลูกมันสำปะหลังปลูกอะไรป่า ใหญ่ๆเนี่ยวิธีจะทำให้ป่าเตียนก็การโคนไม้ใหญ่ซะให้มันยืนต้นตาย พอมันตายมันแห้งแล้วพื้นมันหน้าแล้งมันก็เตียนใช่ไหม พอแห้งเข้าจุดไฟนิดเดียวมันก็ไปแล้วมันก็ลามไปเรื่อยเพราะว่ามันมีหญ้าขโมงเนี่ยถ้าเราอยู่เหนือลมก็โอเคถ้าอยู่ใต้ลมระวังเราก็ดูทิศทางลมเพราะไฟป่ามันเร็วแล้วบางทีมันกินพื้นที่กว้าง หนีไม่ทันหรอก วิ่งไม่พ้นมันในผมโชคดีที่ผมรอดเพราะไปรถจิ๊บถ้าเป็นวิ่งหนีก็คงไม่ทัน พูดถึงงานเขียนที่ผมเขียนไว้เยอะแยะเนี่ยส่วนมากเขียนจากความประทับใจเพราะว่าในป่ามันมีเสน่ห์มันมีอันตรายมีความสวยงามมีความลึกลับน่าตื่นเต้นมากมายทำให้เราประทับใจเราประทับใจเราก็เอามาเขียนไว้ นิยายเรื่องแรกที่ผมเขียนคือเรื่องนี้ใบไม้ร่วงในป่าใหญ่เนี่ยเพราะว่าเข้าป่าแล้วไปเจอลุงแก่ๆคนหนึ่ง อยู่ในป่าลึกคนเดียวกับหมาอีกตัวหนึ่งคุยกับแกว่าแกมาอยู่ได้ยังไงป่าเสือดงช้างอย่างนี้ไข้ป่าก็แรงอย่างนี้แกอยู่มาได้แล้วก็นั่งคุยกับแกแทบทั้งคืนเลยคุยผมก็ประทับใจมากๆแล้วก็แกก็บอกมาเคยมีลูก เคยมีเมียเมียก็ตายเป็นไข้ป่าแกก็ฝังศพเมียไว้หลังบ้านนั่นส่วนลูกพอมันเริ่มโตเป็นหนุ่มมันก็เหงาอยู่ในป่ามันขอออกไปหางานทำในเมืองก็ออกไปแล้วแกก็อยู่กับหมาหมาชื่อไอ้เมฆในตัวหนึ่ง เราก็ ประทับใจแล้วบอกโอ้ยลุงนี่เดี๋ยวแล้งหน้าหนาวหน้าผมเข้ามาอีกผมจะเอาของมาฝากจะซื้อวิทยุทรานซิสเตอร์มาฝากลุงไว้ฟังจะซื้อของพวกเนื้อเค็มเนื้อแห้งซื้อเกลือซื้ออะไรมาให้แกใช้อะไรอะไรเงี้ย พอปีถัดมาเข้าไปอีกที เห็นแต่เสากระท่อมโดเดลอยไฟไหม้ไว้ลุงคนนี้ชื่อจริงๆแค่แกชื่อลุงหนูนี่ตัวจริงลุงหนูตายไปแล้วผมเขียนเพื่อจะเขียนเป็นอนุสรณ์ให้ลุงหนูคนอ่านชอบมากพิมพ์เป็น10 กว่าครั้งแล้วก็ได้รางวัลงานสัปดาห์ด้วยนะครับเป็นเล่มที่ผมแนะนำให้อ่านคนที่อ่านเล่มนี้จบจะประทับใจมาก หลายคนตอนจบก็มีร้องไห้มีน้ำตาเหมือนกัน พอมันเป็น เรื่องเศร้าใบไม้ร่วงใบไม้ร่วงนี่แกพูดเองแกพูดตั้งแต่แกยังไม่ตายลุงก็เหมือนใบไม้ที่เหลืองเดี๋ยววันหนึ่งลุงก็ร่วงไปพวกเองก็ช่วยกันดูแลรักษาป่าอะไรเงี้ย แล้วแกบอกว่าลุงไม่ร่วงไปเฉยๆลุงร่วงไปเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ต้นใหม่เนี่ยพูด สุดยอด นะคำพูดแกเนี่ยคนในป่าพูดได้ขนาดนี้อันนี้เรื่องพรานคนสุดท้ายเล่มนี้ก็ได้รางวัลอีกเหมือนกันพรานคนสุดท้ายนี่ก็มีตัวตนจริงๆอีกแต่ผมไม่มีรูปเพราะพรานคนสุดท้ายนี่ตายก่อนลุงหนูอีกแล้วพรานหลิงเนี่ยตอนนั้นแกไม่ล่าช้าง แกก็มีสัจจะตอนหลังไม่รู้ยังไงก็มีนายทหารใหญ่ระดับนายพลในกรุงเทพเอาปืนไรเฟิล.375 แมกนัมไรเฟิลชั้นดี ให้ล่าช้างงามาให้เขา อยากได้งาช้างไปประดับบ้านพรานหลิงก็เอาขี้ช้างทาตัวทาปืนทาอะไรแล้วก็กลางวันนะกลางวันบ่ายๆช้างมักจะนอนพักนอนหลับแกก็ย่องเข้าไปยิง ถึงข่าวชะตาขาดปืนไอ้ปืนไรเฟิล.375 แมกนัมมันเป็นลูกเลื่อน ยิงเปรี้ยงไปแล้วถ้าไม่ตายต้องกระชากลูกเลื่อนแล้วยัดเข้าไปใหม่ปืนมันขัดลำลูกที่สองเนี่ยมันขัดลำมันกระชากไม่เข้า ช้างทั้งโขงพอเปรี้ยงมันก็ เหยียบแกเละไปเลย เป็นพรานที่พาผมเที่ยวป่าเที่ยวด้วยกันได้รู้ธรรมเนียมป่าอะไรมากมายก็ตายเพราะแบบนี้ก็ประทับใจอีกก็เป็นเรื่องความตายอีกก็เอามาเขียนพรานคนสุดท้ายเพราะหลังจากพรานหลิงแล้วพรานยุคหลังก็พรานกระจอกพรานประเภทยิงแม้กระทั่งนกเงือกกระทั่งอะไรแต่อะไรเนี่ยแล้วอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้ ล่าสุดสางในป่าสูงเนี่ยชื่อเหมือนเรื่องผีแต่มันผีไม่เท่าไหร่เป็นเรื่องลุงแก่ๆอีกคนหนึ่งเหมือนกันผมไปปลูกบ้านอยู่เขาชะเมาที่อำเภอแก่งหางแมวเมืองจันทบุรีเนี่ยแล้วก็มีคนบอกอาจารย์เข้าไปคุยกับลุงจันทร์สักทีแกอยู่ในป่าคนเดียวมานานแล้วเดี๋ยวแกจะตายซะก่อนก็ฟังเรื่องเล่าจากแกอีกเหมือนกันคนนี้คือลุงจันทร์เนี่ยตัวจริงเลยได้ถ่ายรูปแกไว้เนี่ยอยู่คนเดียวที่ป่าเขา15ชั้นแกไปกัน3คนกับเพื่อนกับลูกชายเพื่อนปรากฏว่าเข้าไปถึงจุดที่เรือ เป็นเรือมาดอะนะไปไม่ไหวแล้วมันคลองมันตื้นขึ้นต้นน้ำใกล้เขา15ชั้น ก็ปลูกกระท่อมกัน ผีอาละวาดเพื่อนแกหนีกลับก่อน แกเหลือแกอยู่คนเดียวแต่แกไม่กลับเพราะแกไปติดลูกสาว ผู้ใหญ่บ้านแกก็ จะไปขอลูกสาวผู้ใหญ่บ้านจะต้องมีเงินผู้ใหญ่บ้านไม่มีเงินกี่แสนก็ไม่รู้ 6-7 แสนน่ะ แกฮึด แกจะทำที่เข้าไปนั่นคือจะไปทำลูกกระวานทำกระวานกันเพราะกระวานเนี่ยกระวานมันเป็นสมุนไพรซึ่งราคาแพงเคยรู้ใช่ไหมแล้วแกก็เล่าอ่ะแกเจอ ผีเขมรลำพันธ์เพราะป่าเมืองไทยแถวตะวันออกเนี่ยคนไม่รู้ก็รู้ไว้ซะว่าเขมรในประเทศกัมพูชาเนี่ยมันเข้ามาหาไม้หอมมานานนี้แล้วเป็นร้อยปีที่แล้วป่าไม้ก็จับมันไม่ได้เพราะมันเก่งกว่ามันชำนาญป่ามันหนีเร็วมันเอาตัวรอดเก่งและไอ้เขมรกลุ่มนี้มันมาหาไม้หอมบนเขา15ชั้นปรากฏมันโดนไข้ป่ากินตายหมดเลย มันเป็นผี ก็เล่ร่อนอยู่บนเขา15ชั้นวันดีคืนดีก็บอกวันพระวันโกน มันจะร้องไห้กันโหยหวนลุงจันทร์ก็เจอแกก็เจอผีเขมรนี่ แต่ไอ้ความที่แกเป็นคนก็ไม่กลัว ก็เรียกมันมาเรียกมันมาเฮ้ยมาเว้ยมากินข้าวกันแกก็เอาข้าวแบบไหว้ผี ให้มันกินอะไรแบบนั้นแกก็เก็บกระวานจนได้เยอะแล้วก็ลงมาจะไปขอลูกสาวผู้ใหญ่ปรากฏว่าลูกสาวผู้ใหญ่โดน พ่อค้าพลอยจากเมืองจันทร์แต่งงานไปแล้ว แกก็อกหักแล้วแกก็อยู่คนเดียวในกระท่อมหลังนี้ แล้วก็ผมกลับมาได้ปีกว่าๆ แกก็ตายเหมือนลุงหนูที่เราถึงใบไม้ร่วงในป่าใหญ่อีกป่วยตายไม่ได้มีใครฆ่าอะไรหรอก ก็เป็น หนังสือ3เล่มที่ผมประทับใจเขียนขึ้นจากเรื่องจริง นะฮะเป็นนิยายก็คนที่อ่านก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับป่าของเมืองไทยใน เป็นความเป็นมายุคเก่าๆแล้วก็ได้ความรู้ประสบการณ์ธรรมชาติของป่าของสัตว์